สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน LEELA CARSCENTER นะครับ วันนี้เรามีรถ ตู้ ทรงยอดนิยม รุ่นยอดนิยมมาแนะนำคันหนึ่งนะครับ คันนี้เป็น Toyota Hiace 3.0 GL ปี 2016 นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าสภาพความสวยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดนะครับผม น้ำมันเบรกยังใส น้ำจากหม้อพักน้ำ ยังใสยังเป็นของเดิมของ Toyota อยู่นะครับผม บ่งบอกถึงการดูแลรักษาของเจ้าของเก่าเป็นอย่างดีเลยนะตัวนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน เครื่องเป็นยังไง คันนี้นะครับเป็นเครื่อง 3,000 ดีเซล รหัสเครื่อง 1KD นะครับ ตัวนี้เครื่องตัวเดียวกับ Toyota Commuter หลังคาสูงเครื่องตัวเดียวกัน เครื่องเดิมๆแห้งๆ ไม่มีเยิ้มไม่มีซึมนะครับผม เข้าศูนย์เช็คระยะตลอด สีแต้มจากโรงงานอยู่ครบหมดน็อตไม่มีแกะสบายใจได้เลย รถสวยมากตัวนี้ เดี๋ยวเราลองมาดู ภายในกันนะครับ ตัวนี้ผมแจ้งก่อนนะว่าเป็นรถ ป้ายเขียวตอนแรกมาไม่มีเบาะตัวนี้เราใส่เบาะให้นะครับผมใส่เบาะให้เป็นเบาะใหญ่สำหรับตัวเตี้ยนะเป็นเบาะใหญ่9ที่นั่ง ภายในกูข้าวมาใหม่ นะครับผมภายในกูข้าวมาใหม่ปูพื้นให้ใหม่ ใส่เบาะให้ด้วย นะตัวนี้ สำหรับลูกค้า อยากได้ป้ายเขียวอยากได้ป้ายฟ้าอยากได้มีเบาะไม่มีเบาะแจ้งผมได้นะผมจัดให้ได้ทุกอย่างตามที่ลูกค้าต้องการเลย นะตัวนี้ ลองมาดูรอบคัน สีฉ่ำๆเนียนๆเลยนะครับผมไม่มีร่องรอยของการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำหรือตัดต่อมาเลยนะครับตัวนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กัน รถคันนี้รถปี 2016 เลขไมล์อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ รถ 5 ปีตัวนี้เลขไมล์อยู่ 181,000 โลนะครับผมซึ่งก็ เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ปีละประมาณ 30,000 โลซึ่งก็ไม่เยอะนะครับผมตามมาตรฐานของรถตู้ทั่วไป สำหรับตัวนี้นะครับทางร้านใส่ ล้อมาให้เป็นล้อ RGD นะครับผมขอบ 18 พร้อมยางดอกลึกๆหนาๆใช้ได้ยาวๆนะเป็นของแถมให้นะครับผมสำหรับทางร้าน มาครับคันนี้สำหรับคันนี้ ตู้ตัวเตี้ย เดี๋ยวผมจะแจ้งราคาให้ลูกค้าที่สนใจนะครับ ตัวนี้ราคาพิเศษผมตั้งอยู่ที่ 519,000 บาท 519,000 บาทพี่ได้ Toyota Hiace 3.0 GL นะครับ GL เป็นตัว กระจกไฟฟ้าแท้จากโรงงานไม่ใช่ตู้ทึบที่นำมาจากกระจกนะครับผม ได้เซ็นทรัลล็อกรอบคัน ได้กระจกไฟฟ้า ภายในเราทำมาให้ใหม่แล้วรถปี 16 ตัวนี้ราคา 519,000 บาทสำหรับลูกค้าที่ประวัติเครดิตดีนะครับใช้เงินออกรถเพียง 9,000 เท่านั้น ใช้เงินออกรถ 9,000 จะลูกค้าท่านจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 11,000 6 ปีตลอดสัญญานะครับ สำหรับลูกค้า ที่สนใจอยู่ รถตู้รุ่นนี้ Toyota Hiace เครื่อง 3,000 ของทางร้านเรามีให้เลือกเยอะมากนะครับ มีทั้ง GL แท้ หรือว่าจะเป็น ตู้ทึบเป็น Economy ก็มี นะครับหรือว่าจะอยากได้เป็นตัว ตู้ทึบซึ่งนำมาจากกระจก ทำภายในใหม่ซึ่งจะประหยัดงบของท่านไปได้ จำนวนหนึ่ง นะครับก็มีเรามีเลือกให้หลายแบบหลายประเภทอยากได้แบบไหนมาคุยกันนะครับร้านอยู่ LEELA CARSCENTER ซอยศรีนครินทร์ 31 กรุงเทพแถวแถวซีคอน หรือโทรมาสอบถามเส้นทางโทรมาสอบถามเพิ่มเติม 091-406-5544 นะครับร้านเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ท่านใดสนใจลองเข้ามาดูได้ นะครับวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ